ฟังเธอบอกช้ำใจปวดร้าว เพราะโตมันใจน้องเลยเข้าใจหอกอขัวข้าว ถึงใจนะน้องสาว เส้นผมขาวขาว <laughs> ว่าโตมันเฉย
แต่ว่าตากฝนหาแดดเขาว่าส่วนมากจะป่วยนะพี่ พี่ทองไม่ป่วยไข้เลยจ้า
ที่ตายกันแล้ว เฮ้
พี่ทองไม่สบายเลยจ้า
ครับ
ที่พี่ทองเอาไปกลางฝนทำไม
เบอร์เตอร์ พี่ต้องไปเก็บป้ายน้องเข้าใจไหม ครัวน้องจะไม่มีสบายใจ นั่นนะพี่ต้องจะไม่ได้เลขความสุขกับมาพวกน้อง พี่ต้องทำได้ตั้งเป้กว่าเตอร์นี้
แต่จ้า
ครับ
ทำไมพี่ทองมีเลือดจ้า
ก็วันนั้นเลยวันที่ไปเก็บป้ายน้องเลย ลมพัดลมหัวดวน พัดกิ่งยางหักไส้หัวผีหัวเอกต้องเก็บต้องไล่เข้ม
โถน่าสงสาร
ไอ้ยักแมนไม่ตายกูไม่ดังกว่าป้า เราว่าเอกไปย่อยโต เวอร์ร้อยงั้นมันว่าโตน่าสงสารมันจะย่อกูที คนเราเนี่ยแหละมือปอกไว้แต่ไม่ตายก็ไม่ดีแกว่าป้า เฮ้ย
ไม่ได้ไปหยอกเขา หยอกพี่ทองนั่นแหละ
ครับ น้องไม่เกลียดปีใช่ไหมน้อง
ไม่เกลียดค่ะ
ครับ พี่ต้องไม่ต้องถามเลยนะว่าน้องรักปีไหมอ๋อแต่เพียงไม่เกลียดพอ เห็นไหมถึงไม่เกลียดในความหมายก็คือรักใช่ไหมนั่นก็เลยดิ ถึงพี่ต้องดีที่ว่าน้องสาวนี่ คือชีวิตนี้พี่ต้องติดชีวิตที่เหลืออยู่ที่จะดูแลน้อง
แต่จ้า
ครับ ชีวิตที่เหลืออยู่ ประมาณตรงวันไม่ ที่เหลืออยู่ทั้งหมดพี่จะดูแลน้องตุ่มเต้เปิดเต้นะน้องนะ กินกันแต่น้องโยกับปีนี่ถือว่า พี่จะรักเต้คนเดียว
พี่ทองเปรียบเหมือนพี่ชาย
ผู้แพ้ได้แก่คำว่าพี่ใจ อย่าว่าพี่ใจเลย
ทำไมอ่ะ
คือน้องไม่รู้ความในนะ
ความใน
ครับว่าใจพี่ต้องทำป้ายน้องเล่ได้พี่ต้องจะป้ายเลย เห็นไหมคือคนมันปีนี้ถ้าพูดไปแล้วคือ ปีนี้ คืออย่าแรงว่ากู รอยมันรักแต่ไม่จะบอกกันนี่แก มันรักอยู่นั่นแล้วแต่ไม่จะบอก เข้าใจไหม แต่ว่าคนเราใช่ไหมถือว่ามีใจไปเรื่อยๆเลยนี่ ความรักของเธอใช่ไหมสำคัญจริงๆเลย กูตื้อไว้ไปเจยแปรไก่ตองยิ่งจอบปา โยมันปี้ยิ่งจอบเลย คนเรามันอยู่ที่ชื่อแกเว้ย คนถ้าชื่อดียิ่งชอบไม่ใช่ต้องเกี่ยวกับความหล่อ นะหน้าตามันไม่เกี่ยวคนเราใช่ไหมใช่ไหม เฮ้ การุมมันเป็นโตรูปโลกเป็นโรค มึงอย่าลืมกับมันที่เขาเล่นกันอย่างใจได้เตอเบอร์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 นี่ กวนชื่อทอง คำว่าทองมันมีความหมายแกยอดเรื่องที่อยู่ในส้วมไม่
แต่ผมไม่เคยเห็นหน้าผู้หญิงคนนั้นเลยผมไม่ได้รักเธอผมก็เลยหนีมาตั้งใจจะมาบวชที่นี่
ตอนนี้มาตากันนะ มัวลงแลวัดกูทีนี้ นี่มาพบกันแล้ว
อาจารย์บวชให้ผมได้ไหมหลวงพ่อ
พอไม่บวชให้เด็ดขาด การบวชให้คนไม่ใช่บวชเพื่อบวชเวอร์บวชว่ากูไม่บวช
อาจารย์บวชให้ผมนะหลวงพ่อ
ไม่บวชเด็ดขาด
ผมเป็นฟ้าชาย
ต่ำใจเป็นตายายไรกูไม่บวช
ถ้าผมได้บวชที่วัดแห่งนี้ผมใช้เสด็จแม่มาทอดกฐินสัก10 ล้านบวชต่อเดียวเลย
ไอ้ปุ่นแก้วไปซื้อวอนซื้อบง กูตั้มไอ้ไงว่าวัดโลกพอเด่นนี้นักตีกู แน่ๆแต่เอากูกันนี่ อาจารย์ช่วยบวชได้ผมกันยังอาจารย์ ผมไม่ช่วยเจอเบื้องมุงลังกาไอ้ตักแป้นคอยบวชปีหน้ามึง ผมลำเลียงละเหตุ
หรือที่ช่วยบวชให้ผมเสีย ไปเจอและไกวจุดกุดได้เดี๋ยวต่อเดียวนี่
แม่มึง
ไม่ใช่แม่มหลงจุดเองนี่
เปรียบอยู่ปะนั้นบ้าแต่เหลือไม่ก้าวัน
ท่านอาจารย์บวชให้ผมได้ไหม
พอไม่บวชลูกป่าใจป่าหนูแต่พอยินดีจะรับไปเตอเป็นสานุทิศในวัดนี้ศึกษาวิชาธรรมะเพื่อนำไปดูแลบ้านเมืองประชาชนต่อไป
ผมขอบคุณมากอาจารย์รับผมไม่เป็นลูกศิษย์แล้ว อาจารย์ครับ ไหนๆก็ให้ผมเป็นลูกศิษย์แล้วอาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยเถอะ ตบหัวให้ผมหน่อยเป็นสิริมงคลนะ
ไม่ต้องตบตลก มันไม่จำเกี่ยวไรนี่คนเราความที่ว่าดีไม่ดีมาจำขึ้นอยู่กับตบหัว
อาจารย์ช่วยตบหัวให้ผมหน่อยนะผมขอร้องเลยหลวงพ่อถ้าอาจารย์ไม่ตบหัวให้ผมจะนั่งอยู่แบบนี้
งอตบการตบจำยากเลย หาโรโตกไม้บุแลกันนึกออกมั้ง นายนั่งใจเย็น อัน โอ้ย
ผมขอบคุณท่านอาจารย์ผมจะไปพักผ่อนก่อน แล้วผมจะได้มาเรียนวันไหนอะ
ต่อเช้าลูก
ไปมองไปเดินทาง อยู่ที่นี่งานไม่ได้ทำกูคนตกแดดออกเราคนจนต้องใจต้องใจ ไปกันวันนี้ไปหางานทำงานไรทำได้ทำทั้งปีนาเดือกูนี่ลูกไล่คน วังเนียนส่งลูกให้เรียนรามแค่จบเลยไหมยังเล่มเดียวเลยหนังสือบีดตัดยาง กูตัดหักยังเลือเล่มเดียวแล้ว กูบอกแล้วลูกคือปีนี้สู้ไม่จบพอจบเองแล้วจบรามจบชีวิต มันตายโอ่งได้สักทีแล้ว มึงแลลูกเพื่อนก็ดนูเรียนจบมาแล้วได้ตำหานเพสัตลูกเราไว้เด้อจบมาแล้วสัตตั้งปีตัว พึ่งได้ไม่ได้เลยลูกมึงอะหมอลูกกูก็เรียนจบเภสัชเหมือนนี่ออกมาขายยาอยู่พักหนึ่งแต่ว่างนี้ติดร้างได้แล้ว ใช่ขายยาพิษประเภท ขายยาพาราไม่รวยหาเลยล่ะ ทำในเรื่องไรโจ้เพ่เขา คนเราอยู่อย่าไปเครียดและอย่าไปทำในสิ่งผิดกฎหมาย
และลูกของนายบองหลานี่กี่คนน่ะ
ลูก3 คนครับ
อ๋อลูก3 คน
พระเจ้าค่ะ ไอ้ตัวน้องอายุ21ตอนนี้ติดทหารอยู่ชายแดนไทยเขมร
รับใช้ชาติ
พระเจ้าค่ะ
ทหารหลุดหรือยังจ๊ะ
ทหารหลุดแล้วแต่ว่าติดร่างต่อครับ
ทำไมอ่ะ
มันไปข่มขืนเอาผู้หญิงเมืองเขมร ลูกเบ้าเราก็เคยตองเตียวกระเจียวปดีจนกัน ชาติแรกยากับเด็กทุกวัน เจียงว่ามันไปข่มขืนเอาอีเจ้านูอีเจ้านวลมาเก็บดีปลีอยู่ริมชายแดนหาด เก็บดีปลีร้อยดีปลีมูลสักุณาให้ร้อยมูลสักุณาขี้นอกกันแล้วบู หาเนอ มาเก็บดีปลีอยู่ริมชายแดนลูกเบ้ากูข่มขืน ขึ้นศาลกันอีเจ้านูให้การว่ามันไม่ผิด เพราะตีนมันอยู่ในกระเบนแต่ลูกเบ้าว่ามันโกงโกงบงลำมาแดนเตย นั่น ลูกเบ้ากูมีสิทธิที่จะซับลูกมุดซอยซอยซอยอ๋อ นั่น ลูกเบ้ากูให้การว่ามันก็ไม่ผิดเพราะตีนมันอยู่ในเตยแต่อีเจ้านูว่าเคยไปอยู่ในกระเบน นั่น ให้ลูกเคยจ้องน้อยเจ้าข้ามแดนก็อยู่ ติดร่างพ้นแล้วติดร่างแล้วแต่ถ้าเผื่อนกูไม่ตายไอ้ขวาป้าไปดิถ้าเผื่อนกูไม่ตายลูกกูไม่ติดร่างค่อยเผื่อนมึงอ่ะบินลาดินโอ้ ท่านเผื่อน อยู่บ้านเราเราทำรังให้แกกินกล้วยทุกวันไอ้นั้นซะว่าบินลาดุงแต่ไม่ใช่บินลาดิน
โอ้นายวงหลานี่คบผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้น
คนเติบขอบได้ อันในประธานาธิบดีสหรัฐเรียกว่าผมต้มกินช่องห่อคอยโอมาม่าอ๋อ
โอมาม่านี่ใหญ่มากไหมคะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้พอพองออกแล้วหล่นต้วยเลย น่าเดือดร้อนว่างนี้จำลำบากบ้านเราไม่ใช่พึ่งเคยเมืองนครนี่เป็นเมืองที่แข็งคนมาไหว้พระธาตุกันหาเนื้อวันนี้กูไปตึงจอดรถคนนั้นจีไปทางนี้น้องไปทางนั้นจอดตรงนี้ลานจอดไปวะพอลงตึง ป่าดอกไม้ไม้กำหนึ่งพอคุยไป30 30 30ให้ต้องกันจี้เป็น เนื้อพอไปประในเราออกมาไหว้ตรงนี้น้องมาถูกกัน ถูกกันดอกบัวกันพอไหว้เสร็จเขาว่าไม่ต้องไปปักไม่ไกลตั้งไว้ในธาตุนะน้องวะ ธุรกิจเมืองนคร รวยคนเราเนื้อ แต่ว่าเรามาทำบุญได้บุญพี่น้องแควนพี่ที่ใครดอกไม้อยู่ตรงนั้นวันนี้มาด้วยกำลังใจแล้วคนก้อนชาลาดพี่กูเจออเมริกาลาดว่าอิดกับเบื่อจับได้หรอกกับกูเดือ กูไปเจอลุงม่วงกว่าว่านไหมยายลุงม่วงเจอเนื้อ
ให้ลองแลแต่รู้ว่ามาที่เมืองเพชรไม่นี่เพิ่งลงจากเมืองเพชรวันนี้หลงก็หวานเจี๊ยบหลงก็ลงแลแต่หวานเจี๊ยบเลย
เนอมึงว่าเปลือว่าพวกไม่เอาหน่วยเปรี้ยววัน แล้วแกว่าเปลือ
ไอ้มาหวานแรงหลงก็เปรี้ยวๆหวานๆกินกับเกลือได้แล้ววะ
เนอ ฉลาดคนคนนี้ฉลาด ฉลาดฉลาด ฉลาดร้อยแหละดื้อจังหวะนุกกันแล้วขี้ยางนี่ซุนบอยก็กวน ไอ้โบหลักขี้ยางนี่กว่าป้าปราบไม่ได้เลยหลักแล้วมันสัตว์โจกแต่กันแล้วกูเกลียด เนื้อปราบไม่ได้ปราบยากพวกนี้มันสร้างนกกรงหลุนปีเศษเส้นรูป้ามาแคว้นไว้ทำกิ่งยางพอเห็นโจรพอโจรพอเห็นเจ้าของสวนเดินผ่านนกกรงรองบอกเจ้ามันรองเปลือ
แควกระวิดแควกระวิดแควกระวิด
เนอ ปราบยากปราบยาก ปราบยากโบเนียน เนอวันนี้วันเที่ยงกูไปในสวนยางกูไปในสวนยางไปเห็นโจรยืนแขวกขี้ยางกูอยู่พอดีกูโมโหไม่ใช่ทำพลือกูร้องเพลงบ้าวีกันแม่งขี้ยางจุนนะอย่างนุกเลยมึงไปกับใครไปเห็นโจรไปกับเมียไปกับเมีย เมียมันเห็นว่าโจรหลักขี้ยางกูวิ่งพ้นเส้าตุ้ง เมียว่าดูดูดู มันวิ่งไปทางปลาดู พ้นเส้าตุ้งไปแล้วดู หิวไปประมาณ20 กิโล พ่อเมียมึงกับนุกพ่อเมียกูชอบแก่ตายกับบ่าวีอัน นานเอกใจไปเล่นไปถูกรอบ ด้วยความที่ชอบบ่าวี ร้อยตาย ชอบมากชอบมาก อะไร นี่แรงถึงว่าเมียมึงชอบบ่าวีชอบขนาดไหนชอบขนาดนัก ชอบใครกับบ่าวีเมียกวน กลางคืนคืนไหนนอนไม่หลับก็เปิดเพลงบ่าวีแล้วเอาไข่กูทำกีตาร์นอน
นะลูก เตออายุที่8 ปีเตออย่าลืมว่าเตอยังเป็นคนที่ไม่บรรลุนิติภาวะวันนี้เตอไว้บวชอาจารย์พอต่อเช้าเตออิทึกขึ้นมาแต่พอไม่เดือดร้อน พอวันนี้เตอหลวงพ่อใจยินดีรับไปเตอไว้เป็นศิษย์ของพ่อในวัดนี้
ขอบคุณมากเจ้าค่ะหลวงพ่อ
นี่เป็นศิษย์ของอาจารย์หรือที่ต้องคำ
ค่ะ
อยู่ในวัดนี้ลูกนะเตอมาเรียนวิชาในเวลากลางวัน กลางคืนนั้นอย่ามาในวัดเด็ดขาดเพราะคนใจพี่ กลางวันให้มาเรียนในวัด
เดี๋ยวกลางคืนหนูจะไปนอนพักที่ไหนอะคะ
กลางคืนให้เธอไปพักที่บ้านใหญ่หีบ
หีบไหนเลยคะหลวงพ่อ
ช่วยเทปุดแก้วหีบลี เมื่อช่วยกันแล้วกูก็จะ
เป็นความ ปลื้มใจของหนูมากเจ้าค่ะอาจารย์
ดีแล้วนะลูก
สวัสดีนะคะคุณขา คุณเป็นใครอะคะ
เป็นนายกค่ะ
นายก ค่ะ คุณชื่ออะไรเลยคะท่านนายก
ยี่ยิ่งเปียกค่ะ
อยู่ภาคไหนอะ
ลูกเรียกลูกเรียก เจอปากไม่น่าหลวมหลังตาบ้านกับแล้ว
คนหลังนั้นชื่ออะไรอะคะ
ชูวิทย์กับพระมันตาได้ติดร่างกันอยู่แก่ๆก็ เดี๋ยวมัวไปทั้ง
คุณว่าฉันสวยไหมคะคุณเปียก
ช่วยกับผมไม่เห็นเคยช่วยวันนี้มาก่อนไม่เคยเห็นใครอ่ะ น้องชื่ออะไรอะครับ
น้องชื่อควายหญิงสุชาดาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแตงอ่อน
เจอหน้าพัดกับก้อยนะ ก้อยก็ใกล้กูนะ ไอ้เข็มเปรต
คุณนี่พูดจาลามก ขอจับมือหน่อยได้ไหมคะเราเป็นศิษย์สำนักเดียวกันแล้วอะ
กับยินดีจับเลยครับผมยินดีมากๆเลยให้น้องจับมือผม เป็นบุญกุศลแล้ว ถือว่าเกิดมาจากนี้ไม่ตายแล้ว มึงให้ผมแกอ้อมเลย เป็นบุญกุศลแล้วกู น้องเปียกให้กูจูบมือมึงเป็นบุญมุกเตะดิน้อง เราได้น่ากับเปิดกุ้งกันดิน้องให้กูจูบมือมึงตีที่ได้กูมากี่เนียนไหมเพื่อนก็จูบมือตามนี้ตามมาไม่ได้แต่ก็พึ่งพากันได้มั้งเลยเราใช่ไหมลองแล้วไม้มือนางเอกลองแล้วพวกแกเป็นบุญแล้วแล้วกูก็ มินต่อดองอีใต้ห้อง โยห้ามมินอย่าไปพร่ำกับพวกนี้ทำเสียเวลา นะ
ค่ะหลวงพ่อพรุ่งนี้หนูจะเริ่มมาเรียนเลยนะเจ้าคะ
ไปปักบ้านใหญ่ฮีบต่อชามาเรียน
ค่ะ
ไปหลบไป จักเดียวใจยองจักรีบาวารีมาวัด อาจารย์ นมัสการหลวงพ่อเจริญพรลูก นมัสการครับท่านอาจารย์ที่เคารพผมเองชื่อว่าคว้าชายปานุจากเตประมานครดินแดนชาติการเป็นราชโอรสแห่งเสด็จพ่อเทพราชเสด็จแม่ทิพย์มนทา ผมมาที่นี่เพราะเนื่องจากว่าเหตุการณ์บังคับเสด็จพ่อบังคับให้ผมแต่งงานผู้หญิงที่ชื่อว่าคว้าหญิงสุชาดา